สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหน พามาชมทุเรียน ของน้องสาวนะครับ งามเร็วโตเร็วนะครับ งามเร็วโตเร็ว ปีนี้พร้อมแล้วครับ ฤดูกาลที่แล้วมีดอกอยู่10 กว่าดอกนะครับ แต่ไม่ติดลูกนะครับ ฤดูกาลนี้ หวังว่าคงจะจัดเต็มนะครับ สีสวย นะ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อย ชุ่มฉ่ำนะครับ สวยงามครับ โคนใหญ่นะครับ ตอนนี้5 ปี5 ปีไม่เต็มใช่ไหมครับ5 ปีไม่เต็มดีนะครับ4 ปีกว่าๆสวยงามมากๆดู ผ่านการตัดยอดนะครับ ตัดยอดควบคุมความสูงนะครับ การตัดยอดทำให้กิ่งนะครับ เดิมทีกิ่งเล็กๆนะฮะ กิ่งเขาขยายอวบใหญ่ทุกกิ่งนะครับ สวยงามจริง ต้นนี้ โตเร็วมากๆ ตอนนี้ความสูงน่าจะเกิน6 เมตรแล้ว น้องสาวตัดแต่งกิ่งนี่ขนาดขโมยมาตัดอยู่เรื่อยนะครับ รู้ก็ไม่ยอมอะ จริงๆนี่ก็ต้อง กิ่งเนี่ยต้องตัดออกนะครับ ก็บอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ทางภาษานะครับปล่อยเขา จะต้องแต่งข้างบนอีกเยอะนะครับ ให้มันโล่งไว้เพื่อเตรียม รองรับฤดูกาลนะครับ ที่สำคัญคือมีมดคันไฟด้วยเนี่ย มดคันไฟที่โคนต้น แล้วก็ขึ้นไปข้างบนด้วย นี่ มดคันไฟ ทั้งมดดำ ต้นนี้ก็ โตเร็วครับ ปีที่แล้วยังป๊อตอยู่นะ ถ้าใครดูคลิปนะครับ ปีที่แล้วสูงไม่เท่าไหร่นะแล้วก็กิ่งไม่ขยายนะครับ ดูปีนี้ สูงประมาณ5 เมตรแล้วนะครับ ถูกตัดยอดแล้วครับ ตัดยอดเพื่อกระตุ้นโต ที่แรกกิ่งกระป๊อดกระแป๊ด มั่วไปหมดนะครับ พอตัดยอดปุ๊บเขาก็ โอเคนะครับ ช่วงที่ตัดยอดนะครับ ตัดยอดสูงประมาณ2 เมตรกว่าช่วงที่ตัดยอดนะครับ กิ่งดูดีแล้วครับ อันนี้เลยครับหน้ามันไส้เลย ไม่ถึง2 ปี นกหยิบ อายุไม่ถึง2 ปีครับปลูก25กันตุลานะครับ25 ตุลา 63จะครบ2 ปีตุลาที่จะถึงเนี่ยครับ สูงจะ3 เมตรสูง3 เมตรกว่าแล้วดูโตเร็วมากครับนกหยิบ ของผมยังไม่ถึงครึ่ง ของผมได้แค่เมตรเดียวเองปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน ของเขา3 เมตรของผม1 เมตร สุดยอดนะครับ เดิมที ตรงนี้เป็นต้นลำไยครับ ต้นลำไย ปลูกยากครับถ้าไม่มีสารเคมีกินลูกยากครับบ้านเราต้องเป็นสารเคมี นะครับ ไม่ต้องอากาศหนาวๆจริงๆอากาศหนาวจริงๆอุณหภูมิได้ก็ถึงจะมีลูกให้กินนะถ้าไม่มีสารเคมีเร่งดอกเร่งอะไร แตกยอดงามมาก โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ